สวัสดีครับทุกคน อาบิว เอบิว ผมได้มาลูกละหนึ่งร้อยห้าบาท ที่โครงการหลวงนะทุกคน เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ผมได้ได้กินลูกใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย ดู ลูกมันเริ่ม โอ้ ผ่าเป็นซี่ๆก็นะทุกคนนะ เพราะว่าผม ไม่มีช้อนครับทุกคน นี่ ฉ่ำปะ โหเนื้อเขาจะเป็นแบบเยลลี่ เป็นวุ้นๆ เป็นเยลลี่อะทุกคน นี่ครับ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ นี่ หวานเจี๊ยบแหละ หวานเกินลูกเนี้ย คนดู ดูเนื้อ ตรงขาวๆเนี่ยจืด ตรงเนื้อที่เป็นวุ้นๆเนี่ยหวานเจี๊ยบเลย กินแบบนี้ นี่ทุกคน เออ แต่ก็แบบสดชื่น สดชื่น นี่ทุกคน ฮะ นี่เม็ด นี่เม็ด เม็ดใหญ่มากอะ โห ผมเพิ่งเคยเจอลูกใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย ปกติผมเคยกินแต่ลูกเล็กๆนะทุกคน อืม โห เอาเปลือกขาวๆออกอะทุกคน นี่เนี่ยพอเอาเปลือกขาวๆออกมันจะเป็นเนื้อนี่เห็นปะ อืม มีกลิ่นเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้เหมือนกันนะ อืม อร่อย หมด